โอ้โหร้อนๆเลยครับผม อืม โอ้โห สวัสดีครับพี่น้อง อ่าพบกับ PARMEE กินแซ่บช่อง PARMEE Channel นะครับผมสวัสดีพี่น้องฝั่งกัมพูชาฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำด้วยครับผม
นั่น
ข้าวปุ้น น้ำยาปลากระป๋องตีนไก่ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ กลืนน้ำลายแล้วนะครับผมนี่เลย <laughs> เบิ้งนะครับพี่น้องโอ้โห น่าจะแซ่บหลายแล้วครับผมโอเค โอ้โหมีพริกป่นน้ำเดี๋ยวใส่พริกป่นจักหน่อยดิ <laughs> โอ้โห ให้มันขึ้นแดงจึ้งกึ้งหน่อยครับ เดี๋ยวชิมน้ำเบิงก่อนเนาะมามันจะเป็นจังไหน อืม
อ่ะเติม
เดี๋ยวก็เติมมา
น้ำยา
น้ำยาหน่อยนะครับผมนี่เลยโอ้โหร้อนๆเลยครับผม อืม โอ้โห โอ้สุดยอดเลยครับผม อ่า ลุยเลยนะครับพี่น้องมาเลยครับผมมอมอบอบโอนอ่านมบรรจก ตึกเตคอกำปงดะเจิงมอนพองมอโอ้โห เล็บตึกมอดเฮ้ยมาคือน้ำลายก่อนแล้วนะครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลยนี่ครับ ข้าวปุ้นก็เหนียวดี อือหือ
ใส่น้ำเข้าไปอีกกันบ่นัว
วันนี้มีอ่าข้าวปุ้นเอ่อมีพริกป่นน้ำ แล้วก็พริกเม็ดน้ำนะครับ
อืม
อืม แซ่บหลายเดี๋ยวแป๊บหน่อย ไอ้ ยานมันหก
น้ำบ่นัว
ครับผม นี่เลยครับ
กินไก่สี่หาตีพี่น้อง ไปลาวได้แล้วกินเนี่ย ลำ
มีอ่าผักโอ้หลากหลายเลยครับพี่น้องนี่ อือหือ
ไม่บอกกู
มีถั่วฝักยาวนำ
ผมเป็นหัวลาน
อืม เผ็ดดี
น้ำซะอีก มันนัวนัว นัวแล้วบ่
ครับผม ติดหนวด เอ้ากินอันนี้ได้เหรอ
ว่ากินได้เบิดละ
เหรอ เดี๋ยวลองเบิ่ง
เห็นบอกอยู่หานขนมจีนก็มีทุกผัก ลองเมืองบักกะทินอ่อนกับข้าวปุ้นแซ่บ
กินเหมือนกินไหนตำบักฮุงเลยป่ะ
อืม
อืม มันกรอบเต้บอบโอนเนาะ เยิงก็ มันบานโฮปอะไรจอยจะพองอืมโอ้โหนี่ข้าวปุ้นมันเหนียวดีนะครับผมนี่ อือหือ มันก็บ่คือกันเนาะ ทางผม มีแค่ บางทีก็กระลำนิดนึง ไอ้
กินให้เบิดแล้วเอิ้นว่าแต่บ่หือ
มีมะระนำ
เอาละลอง
ไม่รู้ว่ามันเข้ากันบ่เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับพี่น้อง อืม เนาะ
อ่ะบ่น้ำยาอีกบ่ นัวแล้วบ่
อืม อืม โดนน้ำพริก
นี่พริกสดบ่มีพี่น้องแล้วพริกแห้ง
พริกแห้ง
ใส่เอา เอา ช้อนส้อมอยู่ไสล่ะ
อืม สุดยอด นี่เลย พริก พริกแห้ง <laughs> อืม สุดยอดเลยครับพี่น้อง แซ่บ
เงินถ้วยพริกป่นไม่ค่อยได้ เจ้าบ่ใส่บ่ ใส่แล้ว
อืม
ลืม อิหยัง ปลาตีนได้กินสุดท้ายบ่ <laughs> นั่นก็
ติดข้าง
บอกมันว่าตีกลาง ก็บอกปลากระป๋องมีกลางอยู่บ่
บ่แม่ดอกมันติดนวดนี่ข้างล่าง <laughs> อื้อหือ สุดยอด
ถ้าเฮาเฮ็ดเร่งด่วนเฮาเฮ็ดน้ำยาปลากระป๋องเอาพี่น้อง แต่คันเฮาเฮ็ดแบบว่าพิธีรีตองก็ใส่ปลาทูเอามันจั่งนัว
นี่เลยครับ เราก็ซดเลย
อืม พี่น้องทั้งสมุทรสาครก็สู้ๆเด้อ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วล่ะ ตอนนี้เว้าบ่ทันได้พี่น้อง กำลังแหนตีนไก่อยู่
<laughs> หูด้วยบอกว่าสิเว้านำ ว่าไอ้ วัคซีนปีหน้า แต่เราใส่เม็ดตั้งปีนี้นะครับผมอย่างนั้นเราก็ไปไหนมาไหนอย่าลืมเม็ดนะครับ
พกรถติดรถตลอดเลยพี่น้อง แม่นั่นล่ะโตกันสำคัญที่สุด
อืม ขณะคนเป็นเขาใส่ เขาไอมาเราก็ มีน้อยมากประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เองที่ว่า สามารถติดเราได้
อืมเพราะมันค่าแม่อยู่
อืม อืม สุดยอด
สุดยอดแฮนตีนบ่
อืม
พม่าพี่น้องชาวพม่าบางคนเพิ่นก็ตั้งใจมาทำมาหากินพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้รู้เรื่องนำดอก เขาก็ทุกข์ใจคือกันล่ะ
อืม สุดยอดเลยครับนี่ <laughs> เดี๋ยวตินกินลังคลิปนะครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ